สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 11 ถึง 13 หัวข้อเรื่อง HappyRock ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราผ่านพระเจ้าของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงสอนเราให้เรารู้น้ำพระทัยพระองค์ผ่านพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 11 ถึง 13 ผมขอภูมิใจเสนอนี่คือ HappyRock ครับ ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 11 นะครับ 12 บอกอย่างนี้นะครับว่า พระองค์ทรงไม่ใช่สิครับ ข้อ 12 13 ข้าพเจ้าทราบแล้วว่าสำหรับเขาไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงตลอดชีวิตของเขา ยิ่งไปกว่านั้น ของประทานจากพระเจ้าแก่มนุษย์ก็คือให้มนุษย์กินดื่มและชื่นชมผลทั้งหมดจากการตรากตรำของเขาครับ เห็นไหมครับพระคัมภีร์วันนี้บอกว่า ข้าพเจ้าทราบแล้วครับว่าสำหรับมนุษย์ไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงนะครับ ร่าเริงตรงนี้มีห้อยท้ายไว้หน่อยนึงครับหมายความว่าให้ร่าเริงแบบที่ นะครับแปลได้อย่างว่าทำสิ่งที่ดีนะครับร่าเริงนี่คือร่าเริงแบบที่ทำสิ่งที่ดีไม่ใช่ร่าเริงแบบ ธรรมเนียมเก่าๆของเรานะครับที่บางคนอาจจะ กินดื่มแล้วกลายเป็นกินดื่มแบบเมานะครับอันนี้ไม่ใช่ความหมายนะครับ กินดื่มหมายความว่ากินอิ่มนะครับดื่มสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับในสมัยก่อนอาจจะใช้น้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นนะครับเพราะว่ามันเป็นการเก็บรักษาเป็นการหมักนะครับ เก็บไว้ได้นานไม่มีตู้เย็นเหมือนสมัยนี้นะครับ พูดถึงตู้เย็นนะครับโอ้โหพี่น้องครับคุณลองดูครับว่าถ้าชีวิตคุณไม่มีตู้เย็นสัก2วันจะเป็นยังไงนะครับผมไม่มีตู้เย็นมา2วันนะครับ ก็เดือดร้อนมากนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีตู้เย็นนะครับ วันนี้นะครับอยากให้เราคิดถึงเรื่องของการกินดื่มคือหมายถึงกินสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสมนะครับอย่าไปเปรียบเทียบสมัยก่อนว่าเราต้องกินและดื่มหมายความว่าให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่นะครับ นั้นพระคัมภีร์ตรงนี้บอกครับข้าพเจ้าทราบแล้วว่าสำหรับเขาสำหรับมนุษย์ครับไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงครับ พี่น้องรู้ไหมครับมีบางคนถามผมว่าทำไมถึงใช้ชื่อคริสตจักรว่า Happy Rock อยากจะอ้างอิงจากพระคัมภีร์ตรงนี้ครับ คุณรู้ไหมครับว่าสำหรับเราเนะไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงในการรับใช้นะครับ ถ้าคุณจะรับใช้พระเจ้าด้วยการโศกเศร้าขมขื่นนั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของ Happy Rock ครับเราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยความร่าเริงยินดีเปรมปรีนะครับ และนี่เป็นจุดประสงค์ที่ผู้เขียนปัญญาจารย์บอกเรานะครับว่าข้าพเจ้าทราบแล้วครับเขาเป็นกษัตริย์เขารู้เขาดูเขาค้นหามาแล้วเขารู้ว่าสำหรับมนุษย์เนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงตลอดชีวิตของเขายิ่งไปกว่านั้นของประทานที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ก็คือให้มนุษย์ได้กินดื่มและชื่นชมผลทั้งหมดจากการตรากตรำของเขาครับ วันนี้บางทีเราทำอะไรเสร็จแล้วเราไม่มีโอกาสชื่นชมแล้วเพราะเราไปทำต่อใช่ไหมครับ หมายความว่าเวลาเราคิดว่าเราหาเงินเราทำงานหนักเพื่อจะไงครับเพื่อจะมารักษาสุขภาพเราครับ เราทำงานหนักเราใช้สุขภาพทุ่มเทไปเพื่อจะได้เงินแล้วเราก็เอาเงินทั้งหมดมารักษาสุขภาพเราขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ที่เราเองจะค้นพบอีกจุดหนึ่งว่าพระเจ้าต้องการให้เราเปรมปรีและร่าเริงด้วยครับตลอดชีวิตของเรานะครับพระเจ้าอยากให้เรารู้จักพระองค์เพื่อเราจะสามารถมีความสุขเปรมปรีและร่าเริงได้พระเจ้าอยากให้เราใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องกังวลใจครับเพราะว่าทุกอย่างจะงดงามตามเวลาของมันครับพระเจ้าอยากให้เราเองได้รับใช้พระเจ้าด้วยการที่เปรมปรีร่าเริงมีความสุขในพระเจ้าครับ วันนี้ยังอยากหนุนใจพี่น้องครับว่าเวลาที่เราทำอะไรเรารู้สึก ไม่ค่อยมีความสุขกับมันเนี่ยนะครับให้แสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าใหม่ ให้พระเจ้าช่วยเราครับแม้เราต้องตรากตรำทำงานหนักนะครับแม้เราเองยังต้องมีสิ่งที่จะต้องสารวนอยู่กับมันนะครับแต่ว่าพระเจ้าจะให้ทุกอย่างงดงามตามเวลาของพระองค์ดังนั้นหน้าที่ของเราเองครับ happy ครับเราจึง happy แล้วก็ rock ก็คือพระเยซูคริสต์ก้อนหินของเราก็คือ แบบอย่างคือพระเยซูคริสต์นั้นเราเป็นก้อนหินที่มีความสุขนะครับเราใช้ชีวิตอย่างเปรมปรีและก็มีความสุขกับการที่ได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะไปเจออะไรที่มันจะทำให้คุณทุกข์นะครับ ขอให้คุณคิดบวกไว้ครับและรู้ว่าในเวลาของพระเจ้าพระเจ้าจะให้สิ่งนั้นเกิดผลที่ดีนะครับแม้ว่าคุณยังไม่รู้ผลไม่รู้ว่าสิ่งที่ จะออกมาเป็นผลดียังไงก็ให้คุณไว้วางใจพระองค์เพราะว่าในถึงเวลาของพระองค์แล้วพระองค์จะทำสิ่งเหล่านั้นครับเพราะว่าของประทาน จากพระเจ้าสำหรับเราก็คือให้เราได้มีชีวิตอยู่กิน ดื่มและชื่นชมกับผลงานทั้งหมดที่เราทำนะครับ โดยที่เราทำถ้าเราทำรับใช้พระเจ้าเวลานี้ให้เราขอบคุณพระเจ้าในงานที่ออกมาเป็นผลงานที่ดีเป็นผลงานที่พระเจ้าใช้ผ่านมือของเราร่วมกันรับใช้ วันนี้จึงอยากจะ นำเสนอหัวข้อของการมีชีวิตอยู่ที่มีความสุขและการรับใช้แบบที่มีความสุขคือการได้มีโอกาสเข้ามารับใช้พระเจ้าด้วยกันครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาครับ พระเจ้าต้องการนะครับ วันนี้คุณเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วคุณได้อ่านว่ามีตรงนี้ทำให้คุณรู้นะครับว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่เปรมปรีและร่าเริงครับพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราทุกข์ใจกับปัญหาต่างๆเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเองจะทำการของพระองค์ ในเมื่อถึงเวลาของพระองค์ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องของชีวิตจุดมุ่งหมายของชีวิตของเราที่เรารู้พระเจ้าสร้างเรามาไม่ได้ต้องการให้เราอมทุกข์ไม่ต้องการให้เราอยู่ในความโศกเศร้าแต่พระองค์ต้องการให้เราเปรมปรีและร่าเริงให้เราขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะเรารู้ว่านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราและเรารู้ว่าเมื่อถึงเวลาพระองค์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเราที่เป็นคนที่รักพระองค์รวบรวมเหตุการณ์ทั้งหมดเข้ามาอยู่ด้วยกันเพื่อให้เกิดผลดีในทุกสิ่งเราจึงอธิษฐานขอบคุณในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ